มันตีต่อหน้าต่อตาเลยวะแตกเลย โอ้โห jack ยา jack ยา ยา โอ้โห ตีไม่โดน ไม่โดนไปดิ โหย ไปที่ชอบที่ชอบเพ้อได้โปรดอย่ามายุ่งกับเราเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทั้งสายจุกแล้วก็สายล่าทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยเด้อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็ต้องขอยินดีต้อนรับด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Jubjang ในการทำคลิปดีต่อไปกันด้วยนะ ตอนนี้นั้นนะคะเรียกได้ว่าเราก็ตื่นเต้นกันสุดๆเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้มีตัวใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ต้องสุ่มนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่แจงก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟจีน และตัวที่เข้ามาใหม่วางขายล่าสุดเลยก็คือตัวของ Prospector นั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ตอนนี้ก็หน้าสมุดของเซิร์ฟเวอร์มีทั้งหมดสองหน้าแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครเขากันดีกว่านะคะ ตอนนี้พี่แจงก็ได้ซื้อมาที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งความสามารถเขาเนี่ยหลายคนบอกว่าโกงมาก แล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ skin ทองสวยมาก หลังจากที่ Jubjang พยายามสุ่มหาไปแล้วนะคะ แทบจะหมดตัวเลย แต่ก็ยังคงไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่อยากจะลงทุนอะไรเยอะแยะ เพราะว่านี่มันคือเซิร์ฟจีนแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยว Jubjang ก็จะไปเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นการเล่นของ Jubjang ครั้งแรกย้ำว่าเอ้ย โอเค อันนี้มันเริ่มซีซั่นใหม่เนาะ ขอย้ำนะคะว่าเป็นการเล่นของ Jubjang แบบครั้งแรก จากแมลงสู่แมลงนะคะ เพราะไม่ได้ลงแรงของจีนเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าค่ะ เล่นฝั่งเซอร์เนาะ โอเค โอเคค่ะ ได้เลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณนอตันแคมเบล ชื่อน่ารักเหมือนกันนะนอตันเนี่ย ก็น่าสนใจดีไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหน เพราะว่า อ่ะ พูดตรงๆเลยก็คือก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเพื่อนๆนะคะ Jubjang ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกก็ถ้าผิดผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ใน map นี้เลยนะคะ เป็นโรงงานเก่าของลีโอ ความทรงจำของลีโอนั่นเองมีหิมะตกด้วย โอเค เดี๋ยววิ่งหาเครื่องปั่นไฟก่อน เครื่องจ๋าอยู่ไหนจ๊ะขอปั่นไฟหน่อย เดี๋ยวกาขึ้นหัว เจอตัวอะไรอะ เหมือนเมื่อกี้มันจะเห็นเรา นั่นไงมันเห็นเราเหรอ เห็นหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยพี่ jack พี่ jack ไม่เห็นว่ะ เขาไปแล้วนะคะ ไม่เห็น ไม่เห็นเขาไม่ โอเค เขาไม่เห็นเรา ไปลุย สวัสดีมาธา อุ๊ย เพื่อนเราโดนไล่อยู่นะคะ เหมือนจะ ยังรอดอยู่นะ เดี๋ยวเราปั่นเครื่องก่อนดีกว่า โอเค เพื่อนสู้ๆ อย่าเป็นไรนะ วิ่งหนีให้ได้ แมงสาบ อยู่ไหนวะ อ๋อ อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ยจะรอดไหมอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปั่นเครื่องก่อนช่วยมาทาปั่นเครื่องก่อนนะคะโอ้โหไปทำอะไรมาทำไมตัวดำปีขนาดนั้นสะบักสะบอมน่าดูเลยสาวน้อย แม่ สำหรับตัวนี้นะคะก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าเวลาเราปั่นเครื่องเนี่ยมันก็ไอตรงเกตมันจะเล็กคือพลาดได้ง่ายแม่เห็นเราด้วย ทำไมเอา perk นี้มาวะ เอ้ยเหมือนมีจะมีเพื่อนเรียกนะคะ กดให้เพื่อนก่อนมาเลยครับ มามา jack มา jack มา เฮ้ยเพื่อนไม่หลบเพื่อนเออโดนไปว่าโอ้โหปาไปก่อนเลยกระเด็นไปดิกระเด็นไป stun ไป stun เขาแบบอุ้ยโอ้โห stun แป๊บเดียวทำไมมัน stun แค่แป๊บเดียวเองอ่า ยังไม่ได้มีเวลาเดินเข้า warp เลยโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราวิ่งมาปั่นไฟเครื่องนึงก่อนเจอคุณพยาบาล ฮิว ฮิวให้หน่อยโอเค จึกจักจึกจัก อยู่นิ่งๆสิเดี๋ยวก็เจ็บหรอก โอเคฮิวเรียบร้อยแล้วปั่นไฟต่อ ตอนนี้ยังห้าเครื่องอยู่เลยนะคะ โอเคเหลือสี่ ไปไปปั่นไฟพี่น้องย่องทำไม วิ่งดิ โอ้ยโอ้โหทำไมมาเร็วจังอะอยู่ใกล้แถวนี้ด้วย เขาไปไล่นางพยาบาลแล้วนะคะเราก็ ช่วย ปาไปโดนไหมวะโอเคโดนโอ้กระเด็นแค่นี้ นั่นไงล่อเป้าล่อเป้าเลยโอ้โหคนเดียวเลยโอ้โหโดนโบกแล้วหัวแทบแตกวิ่ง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 นอตันนอตัน jack ยา jack ยาทำโอ้โห jack ยาโอ้โหไปทางไหนทางไหนทางไหนแล้วพอเอ้ยข้ามดิรออะไรลำ เฮ้ยเขาไม่เห็นเราอะ เอ้ยไม่เห็นจริงเหรอ ยอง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  เอ้ยเขาไม่เห็นเราจริงว่ะเขาไปแล้วมั้งคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราหาจุดก่อนเฮ้ยเขากลับมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เห็นไหมวะเห็นไหมโอ้ยเหมือนจะเห็นโอ้โหฟาดไปไม่โดนฟาดไปไม่โดนกลับมาไหมโอเคเห็นแล้วจ้า แม่พี่ jack jack อย่า อย่าปิดไม้ไปดิโอ้โหมาทางนี้ด้วยจุกไปเพื่อนปั่นไฟแล้วเหลือสามเครื่องอีกสามเครื่อง เสียงเงียบไปอีกแหละ ไปไหนวะ หายไปเลยหายไปเร็ว โอเคเดี๋ยวเราแอบตรงรถถังเก่านี่ก่อนนะคะ โอ้ยจะเห็นไหมเนาะ คือเขาไม่เห็นจริงๆเหรอ เราอยู่นี่ไง jack เออดีเหมือนกัน เหมือนจะไปแล้วนะคะ jack โอเค แต่เราไปทำนั่นไงเขาไม่เห็นเราจริงๆด้วยเหมือนจะมีเพื่อน calling มาหาเรานะคะเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปให้คุณแม่หมอก่อน มา มาเลยจ้าไล่เร็วๆดีจะออกไปด้วยเขาจะไปด้วยอุ้ย jack มันกลับมาเหมือนมันเห็นเหมือนมันเห็นโอ้โหแม่หมอน่าสงสารมากเลยอะขอโทษพอออกมาปุ๊บแบบเห็น jack เลยแล้วเขาเออโหต่อหน้าต่อตา มันตีต่อหน้าต่อตาเลยวาแตกเลย โอ้โห jack ยา jack ยา ยา โอ้โห ตีไม่โดน ไม่โดนไปดิ โหย ไปที่ชอบที่ชอบเถอะได้โปรดอย่ามายุ่งกับเราเลย ปิดไม้ใส่หน้าเลย อย่าได้มาพบมาเจอกันอีกเลย jack แอบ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 มันไม่เห็นมันไม่เห็น โอเคเราแอบตรงนี้ก่อน พักหายใจพักหายใจ เนี่ย ทำไมเขาไม่เห็นเราอีกแล้ว และในขณะที่เพื่อนกำลังล่อให้และล้มไปแล้วนั้น ตอนนี้เราก็จะต้องวิ่งไปปั่นไฟก่อนนะคะ ขอโทษนะมาทา เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ สงสารเพื่อนเลยอะ เพื่อนล้มนะคะ โดนนั่งไปแล้ว แต่ว่าเราเจ็บอยู่อะ ตอนนี้ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราปั่นไฟก่อนดีกว่าเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงก็มีคนช่วยแหละ ทีมนี้เขาทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก ก็มีการปิ๊งเรียกกันแล้วนะคะ jack ยังคงเฝ้าอยู่เลย โอเค มาทารอดแล้ว ตอนนี้แม่หมอวิ่งมาหาเรา ฮิว ฮิวหน่อย โอเค โอ้ย ฮิวเร็วๆได้ไหมอ่ะ เจ็บจังเลยอ่ะ ฟังอีกแหละ เอ้ย โอ้โห jack มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า เพิ่งเห็น เอาไปไหนแล้วอะ มาก่อน มันไม่เห็นเรา อยู่ไหน อ้าว อยู่นี่ โอ้ จังหวะโคตรซิทคอม โอเค ฮิวเสร็จ ปั่นเครื่องต่อ ลุย ไปครับ คือสำหรับ skill ตัวนี้นะคะ แม่เหล็กของเขาเนี่ยก็ โอ้โห เกือบพลาดไหมล่ะ แม่เหล็กของเขาใช้ได้ง่ายๆนะคะ ก็คือปกติแล้วตัวนอตตันก็จะมีแม่เหล็กติดตัวอยู่เนาะ แล้วก็สลับขั้วกันไปนะคะ เดี๋ยวกดก่อน อืม ก็ถ้าสมมติว่าขั้วเดียวกันมาเจอกัน คือมันจะผลักออก แต่ถ้าคนละขั้วมันก็จะดูดเข้านะคะ ให้จำไว้แค่นี้ก็ดูสีเอาละกันเนาะ โอ้โห ตอนนี้โดนอุ้มไปอีกแล้วนะคะ สำหรับตัวของมาทาน้องโคออของเรา โอเค ยังไม่ ยังแตะเครื่องอยู่ ยังปั่นไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปช่วยเขากันดีกว่า เหมือน jack จะอยู่ห่างไกลความเจริญมากๆ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไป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  ช่วยช่วย Family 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 โอ้โห อยู่ไกล อยู่ไกล ช่วยได้ ช่วยได้ เฮ้ย เพื่อนวิ่งมา โอเค เพื่อนช่วยแล้ว วิ่งมาอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ และดูเหมือนว่ามันจะไล่เพื่อนเราอยู่ เราจะปาแม่เหล็กช่วยได้ไหม ช่วยได้ โอ้ย ติดเก้าอี้ เล่นครั้งแรกขอโทษด้วยนะคะ ปิงเยอะมากเลยตอนนี้ โอ้โห jack jack อย่าทำเพื่อน โอ้ jack ตบแล้ว jack ตบไปแล้ว อุ้มดิ อุ้ม อุ้มลูกโป่ง เหมือนพี่แจงเคยทำคลิปไปแล้วนะคะว่า ถ้าสมมติว่า jack อุ้มลูกโป่งอยู่แล้วโดนแม่เหล็ก ดีดไปไม่ลง ไม่ลงนะคะ ทำลูกโป่งไม่ลง ไปแล้วครับ ในรอบนี้ผมอยากจะบอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งให้คุณหมอตายเพียงแค่ลำพัง แต่ยังไงผมก็ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่า ผมก็ต้องเอาชีวิตรอด ไม่อย่างนั้นทีมเราก็จะแพ้ ได้โปรดอภัยให้ผมด้วย ไปแล้ว บาย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Norton Campbell หรือว่า Prospector ที่พี่แจงเล่น ถามว่าเล่นยากไหมก็ยากอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าจังหวะการปาเนี่ยอาจจะต้องใช้จังหวะที่แบบแม่นยำนิดนึงอะเนาะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจก็ถ้าใครมีตังสุ่มก็สุ่มกันเถอะเต็มที่ เอาให้แบบเต็มที่ไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรากลัวเปลืองงบเนี่ยก็รอตอนที่ตัวเกมวางขายแล้วค่อยไปซื้อมาเล่นกันก็ได้เนาะเอาเป็นว่าครั้งนี้นี่ Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะ และครั้งนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เตรียมเงินเปย์กันได้เลย